Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ยังน่าซื้อน่าคบหาอยู่หรือไม่ในพศนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือว่านี่คือช่วงปลายอายุโมเดลของเจ้านาวาร่าแล้ว แล้วก็มีข่าวเรื่องของโมเดลใหม่ๆ ที่ เริ่มหลุดออกมา น่าคบไหมอ่ะ ไปดูกันครับ ราคาค่าตัวของ Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ อ้างอิงราคาวันนี้บนเว็บไซต์ของ Nissan Motor ประเทศไทยนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ ผมไปเช็คมาให้แล้วจากในงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจัดขึ้นอยู่ในช่วงเวลานี้เลยนะครับ ส่วนรถปัจจุบันนี้บอกเลยเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ที่เหลือคือส่วนที่คุณจะต้องต่อรองเอา ตัวนี้ผมไม่ต่อมาให้แล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น เนี่ยได้แน่ๆนะครับ ยืนพื้น ที่เหลือเป็นขีดความสามารถของคุณที่จะได้มากกว่าหรือน้อยกว่าอย่างไรอันนี้แล้วแต่ซึ่ง ของแถมทั่วไปอ่ะก็มีอยู่แล้วล่ะนะครับ ไล่เรียงในส่วนของตัว Product กันนิดนึงว่ามีสเปคอะไรเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ รูปทรงดีไซน์หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ หัวใจยังเป็นหัวใจ เครื่องเดิมคือ สองจุดสาม ลิตรดีเซลเทอร์โบคู่นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในยุคนี้ก็คือ การผ่านมาตรฐานไอเสีย euro ห้า นะครับ ยูโร ห้า นะ นี่ ก็ระบบส่งกำลังยังเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ เจ็ด สปีดเหมือนเดิมนะครับ รูปร่างภายนอกก็ยังหล่อๆแบบนี้นี่สไตล์ใครสไตล์มันความชอบความหล่อความสวย แล้วแต่คนชอบเลย ก็สำหรับผมผมชอบ ผมยกให้เป็น ถ้าเทียบกันแล้วนะนาทีนี้นะ เบอร์ต้นๆอ่ะหนึ่ง สองอยู่ตรงนี้ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเลย หน้านี้ทรงนี้นะครับ นี่ ดีไซน์นี่แบบชอบอะโดนใจมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่เขาเปิดตัวมานะครับ นี่อ่ะสเปคที่ได้ได้ยางโยโกฮาม่า Geolandar เอ ที นะครับ นี่ล้อ เป็นสีดำก็ดูดูดันดี ตัวโครงสร้างหลักเนี่ย ตัวพวกแชสซีเนี่ยครับ นี่คือจุดเด่นที่สุดของนิสสันแหละ เน้นในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ พูดได้แต่ไม่มีภาพให้ดู เพราะเคยแอบเห็น ซึ่งเขาไม่อนุญาตให้เปิดเผยก็คือความสามารถในการรับน้ำหนักเนี่ย สี่ ตันสำหรับโครงสร้างแชสซีชุดนี้นะ สี่ ตันนี่คือแบบ แบบมีมีเสริมแหนบบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าอันนั้นอันอันนี้คือความสามารถของของตัวโครงสร้างนะโครงโครงสร้างนะไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่ตัวรถอ่ะไม่ใช่รถคันนี้บรรทุกได้สี่ตันนะไม่ใช่นะ แต่ผมพูดถึงความสามารถในการรับน้ำหนักนะครับนะ เออ อ่ะ นี่ฝายังอ่าฝาฝาเป็นฝาเบาเป็นฝาเบาครับมีตัวช่วยผ่อนแรงนะครับ อ่า นี่อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกัน นี่ฮะ ภายใน นี่ ภายในเนี่ยเหมือนเก๋ง แต่ก็ยังเดิมๆนะ พูดกันตรงๆยังเดิมๆยังแบบคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชินกันเป็นอย่างดีนะครับและ เนี่ย มือเปิดก็เป็นพลาสติกพวกนี้ยังเป็นพลาสติกพอมองถึงการเป็นรถราคาเกือบเกือบล้านสองประมาณล้านสองอาแต่ถ้าหักส่วนลดแล้วเหลือประมาณล้านเดียวเนี่ยประมาณหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับ อ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่พวกหนังพวกนี้อะไรนี้ดีพวกนี้ดีพวกนี้ดีพลาสติกนี่ยังพลาสติกนี้ธรรมดาเลยพลาสติกเนี่ยลดราคาสี่แสนห้าแสนก็พลาสติกนี้ นี่ลดราคาล้านหนึ่ง นะครับมันก็นะนิดนึงปุ่มเปิดอะไรพวกนี้ดีนะครับ นี่เกียร์อย่างที่บอกครับเจ็ด speed และที่นี่เหมือนกันเลย กับ จี ที อาร์ ราคาสิบกว่าล้านก็ใช้กุญแจแบบนี้นะ อีโคคาร์ของเขาราคา สี่ห้าแสนก็ใช้กุญแจแบบนี้เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะซื้อรถราคาเท่าไหร่ของนิสสันก็จะได้กุญแจแบบนี้ครับสบายใจได้นะเท่าเทียมกัน นะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูก่อน อ่ะ ปิดปิดปิดอ่า ได้ Nissan Connect นะครับนี่ จอใหญ่ ดูง่ายนะครับแอร์เย็นเบาะหนังนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูตัวเบาะ เบาะเนี่ย เป็นเบาะที่เขาเรียกกันว่า โค โคเล่โมดูเล่คือเป็นเบาะเย็น ใช้คำว่า เบาะเย็นก็จะดูมันเหมือนมีลมเปล่าไม่ใช่เป็นเบาะที่ไม่อมความร้อนนะครับนี่นะหนังเขาเป็นหนังพิเศษนะครับ ตากแดดก็จะไม่อมความร้อนไม่เก็บความร้อนนะครับอ่ะ ข้อนี้ดี ข้อดีอีกอย่างคือตัวเนี้ย เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับถ้าเชียร์ผมก็จะเชียร์ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ สำหรับคนที่มองหา รถเอาไว้สำหรับลุยนะครับการลุยเนี่ย ต้อง ต้องขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนี่ แต่วันนี้เราไม่ได้เอาไปลุยให้ดูด้วยนะครับนี่คือ ไม่ใช่ปุ่มผายลมนะเป็นตัวกำจัดเขม่าในกรณีที่ ดี พี เอส อ่าเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ คือพอเป็น Euro ไฟว์ เนี่ยก็จะต้องเพิ่มสิ่งนี้เข้ามาด้วยนะครับ นะ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ทบทวนความจำกันไว้แล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไปขับกัน การขับขี่ครับก็จริงๆเราขับมา แล้วหลายครั้งเนาะ แต่อีกคราวนี้ก็มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยส่วนตัวเป็นถือว่าเป็นรถที่ใช้งานในเมืองได้ตัวรถค่อนข้างใหญ่แน่นอนครับรัศมีวงเลี้ยวเนี่ยเขา คือถ้าเปรียบเทียบในกระบะด้วยกันเขาจะมีรัศมีวงเลี้ยวที่กว้างที่สุดนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาแก้ไขมาพอสมควรแล้วล่ะ บางตอกซอกซอยโดยเฉพาะซอยบ้านผมเองอาจจะ อาจจะ นิดนึงนะครับแต่ไม่ถึงขั้นต้องโยกนะแต่จะต้องตีวงเผื่อสักนิดนึงนะครับแต่ในการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไปแบบในเมืองเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับจังหวะเปลี่ยนเลนจังหวะของการ เนี่ย เบี่ยงเลน นี่นะเพื่อที่จะเปลี่ยนเลนเวลาเราอยู่ในเมืองแบบนี้ครับเราก็จะได้เปรียบเขานิดนึงเพราะรถเราสูงกว่าทัศนวิสัยดีกว่านะอันนี้เป็นข้อได้เปรียบของรถที่เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองในเมืองนี่บอกตั้งแต่ต้นเลยอยู่ได้เลขสองตัวนะถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับการแสดงผลบนหน้าจอเนี่ย เขาระบุไว้ที่ ประมาณสิบ สิบถึงสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อลิตรนะครับแน่ ดีนะ อ่านี่ฮะเห็นไหมผมเนี่ยผมก็ ตบไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลนอะไรจังหวะแบบนี้พวงมาลัยก็น้ำหนัก อาจจะหนืดมือสักนิดนึงไม่เหมือนพวกบรรดารถเก๋งไม่เหมือนรถไฟฟ้านะครับ จะ feel จะค่อนข้างหนืดหน่อยแต่พอความเร็วสูงขึ้นมาปุ๊บก็จะ เบาลงนะครับนะเออ อันนี้เป็นเรื่องของตัวพวงมาลัยก็คือไงว่าระบบบังคับเลี้ยวเนี่ยอาจจะยังดูแบบ สไตล์รถ pickup อยู่เหมือนเดิมนะครับ หัวใจในการขับขี่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า เพียงพอต่อการใช้งานสบายๆเลยไม่ต้องไปถึงสองร้อยนะครับตัวนี้ Euro ไฟว์ แล้ว นะครับอัตราเร่ง ผมไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างนะครับเมื่อระลึกไปถึงการขับขี่ตัวเดิมที่ยังเป็นยูโรสี่นะครับก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยเนี่ยยูโรห้าเนี่ยถือว่า ปกติเลยนะครับสามารถรองรับการเติม บี ยี่สิบ ได้เติม บี เจ็ด นี่เติม บี เจ็ด บี สิบ สบายอยู่แล้ว นะครับเสียงเครื่อง อาจจะดังนิดนึง นะครับ แต่ก็สไตล์ของกระบะเนาะ เพราะฉะนั้นจุดใหญ่ใจความคงเป็นเรื่องของการขับขี่ทางยาวๆมากกว่าพอขับขี่แบบทางยาวๆเนี่ยครับ ความเร็วสูงๆแต่เราไม่สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะอยู่แบบแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งหรือหนึ่งร้อยยี่สิบการทรงตัวทำได้ดีเลยแต่การดูดซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ย ถ้าเจอหลุมเจอบ่อเจอแผล ก็สามารถรับรู้ได้อย่างครบถ้วนแต่ไม่ถึงกับตับไตไส้พุงโอดครวญอะไรขนาดนั้นก็นี่นะเนี่ยอันนี้ขึ้นมาบนสะพานแล้วก็มีรอยต่อของสะพาน ถือว่าเก็บได้ดีสำหรับการเป็นรถ pickup แน่นอนว่ายังสู้เก๋งไม่ได้แต่ไปเกือบถึง คือถ้ามองในเรื่องของช่วงล่างเรื่องความนุ่ม อันดับหนึ่งในใจผมผมยกให้ Ford Ranger นะครับในเรื่องของความนุ่มนะ สอง สาม เนี่ยเบียดเบียดกันมาเลย ระหว่างเจ้าตัว Navara กับ Toyota นะครับ อันนี้ในเรื่องของตัวของความนุ่มนะครับ การดูดซับแรงสั่นสะเทือนอะไรเนี่ยอยู่ประมาณตรงตรงจุดนี้ นี่ พอเริ่มทำความเร็วสูงได้นี่ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็ขึ้นมาแบบเนียนๆทันใจ เดี๋ยวจะลองจังหวะเร่งแซงให้ดู นะครับนี่ความเร็วประมาณ แปดสิบ แปดสิบ นี่เนียนเลย แล้วเดี๋ยวกดคันเร่ง kick down ปั๊บรอรอบอยู่นะ รอรอรอ มาแล้วปึ๊บขึ้นมาหนึ่งร้อย เนี่ย อันเนี้ยตรงเนี้ยคือ เป็นอิทธิพลของ Euro ไฟว์ ถ้าถามผมนะ ต่างจากเดิมเลย จากเดิมเนี่ยกดปุ๊บมันมาเลย แต่คราวนี้ไม่มา แต่ตีนต้นดีนะ ช่วงช่วงออกตัวในเมืองอะไรเนี่ยดี แต่พอมาเป็นจังหวะเร่งแซงในความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ตรงเนี้ย delay หรือช้ากว่าเดิม เนี่ยกดให้ดูอีกครั้ง เนี่ยกดเสียงเครื่องมารถยังไม่ไป เนี่ยรอบค่อยๆขึ้นมา พอถึงร้อยพอรอบลึกๆแล้วมา ช้ากว่าเดิมในความรู้สึกของเรานะครับ ไม่รู้ว่า หลายคนถ้ามาลองแล้วจะเป็นแบบผมหรือเปล่านะ รู้สึกเลยว่ามันไม่ไม่ดึงเท่าเดิม แต่ช่วงออกตัวตีนต้นเนี่ย ปกติเลย สบายๆ ตอบสนองทันใจ ตืดตาด การบังคับควบคุมที่ความเร็วสูง ก็ เนียนมือดีชอบนะครับ นี่ คือตัวรถเนี่ยไม่ร่อน แต่ถามว่าหนึบแบบขนาดนั้นไหมก็ไม่ เพราะว่าถ้าจะให้หนึบจริงๆอ่ะต้องมีน้ำหนักถ่วงท้าย อย่างวันนี้เราไม่มีน้ำหนักถ่วงท้ายนะครับ ก็ มันก็เลยจะรู้สึกว่าเบานิดนึง แต่ก็ยัง อุ่นใจใน ความรู้สึกว่ามันยังเกาะถนนอยู่ เบรกเบรกเบรกน้ำหนักเบรก อันนี้เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ผมว่าเบรกของนาวาร่าเนี่ยดี และอย่าง เนี่ยหลายๆครั้งที่เบรกแล้ว หัวไม่ทิ่มทั้งทั้งที่รู้สึกว่ามันน่าจะทิ่ม แต่บางจุดอ่ะ บางจังหวะ เฉพาะความเร็วต่ำๆนะ เฉพาะความเร็วต่ำความเร็วต่ำแบบอยู่ในลานจอดรถอะไรเงี้ย บางจังหวะเราลงเท้าหนักไปนิดเดียวอ่ะ ทุ่มหัวทิ่มเลย เออเฉพาะความเร็วต่ำแต่ถ้าความเร็วสูงเนี่ย เนียนเท้าดีมาก นะครับ อืม ส่วนระบบเสริมความปลอดภัยอันนี้ใส่มาให้เต็มดี เตือนบ่อยเตือนเยอะ แต่ชอบที่สุดก็คือตัว Blind Spot กับกล้องมองรอบคัน สอง ออปชันนี้เป็นออปชันที่ผมบอกว่าดี คือควรมี ควรมีเลย ควรมีเลยในรถทุกรุ่นทุกคันนะครับ ควรเป็นออปชันมาตรฐานเลย เพราะมันช่วยลดอุบัติเหตุได้จริงนะครับ ตัวนี้ก็ใส่มาให้นะ ก็เนี่ยฮะ แปดสิบ เห็นไหม จังหวะผมอืดแล้วมันถึงกว่ามันจะมาเนี่ย มันรอแบบอึดใจใหญ่ๆเลยอะ อึดใจหนึ่งเลยอะ เออ เนี่ย นี่ขึ้นมาร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยครับ การเก็บเสียงทำได้ดีตามมาตรฐานของกระบะครับ โอ้ ส่วนตัวเลขทางยาวๆสำหรับการขับขี่นอกเมืองนะครับ อัตราสิ้นเปลือง ส่วนตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองสำหรับการขับขี่ทางยาวๆนอกเมือง ก็ ไม่ได้ขับ แข่งประหยัดนะ บอกไว้ก่อนตรงนี้ สิบห้า สิบหก มีให้เห็นแบบสบายๆนะครับ อันนี้ขี่แบบเนี้ย แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ จากที่เราได้ลองมา ส่วนค่าเฉลี่ยทั่วๆไปก็ สิบสาม สิบสี่ นะครับ รวมๆกันแล้วทั้งในเมืองนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่ายอมรับได้นะครับ สรุปสั้นๆ ยังน่าใช้ไหม สำหรับเจ้า Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจครับ โดยส่วนตัวค่อนข้างชอบอยู่แล้วนะครับ รถ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ทรงสี่ประตู เท่ๆ ตัวท็อปแบบนี้ ในราคาค่าตัวที่ย่อหย่อนกว่าคนอื่นเขานะครับ แต่พอมองไปมุมของ pickup ในตลาดในณปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีใหม่ๆ เพิ่ม รถที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เปิดตัวเพิ่มเติมเข้ามากันค่อนข้างเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้น โอ้ เราก็รู้สึกว่า อืม นะ นิดนึง จะรอดู ว่าตัวใหม่ๆที่โผล่เข้ามาเป็นผู้เล่นใหม่ในตลาดเนี่ย จะทำ ราคาออกมาได้ดีขนาดไหน หรือจะใส่เทคโนโลยีอะไรเข้ามาเพิ่มนะครับ ก็แน่นอนเราต้องมองในมุมของผู้บริโภคเนาะ ยิ่งได้อะไรเยอะๆดีๆ เราก็จะบอกกันมานะครับ นี่จังหวะขึ้นสะพาน ดูนะ คอสะพานนะ โดดไหม เนี่ย ไม่โดดเห็นไหม เนี่ย ระบบเสริมความปลอดภัย เตือนเต็มเหนียว เตือนทุกอย่าง แต่เราก็ไม่เชื่อโธ่ เดี๋ยวดูตอนลงคอสะพาน ดูที่ตัวผม เออ อ่ะ ทำได้ดี ทำได้ดี บอกเลยช่วงล่างนี่ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับ ส่วนแผน pickup ตัวใหม่ เท่าที่ทราบ เท่าที่ผมทราบนะ ปีหน้า ปีหน้าอาจจะ อาจจะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ นิสสันเองก็อยู่ในช่วงของการปรับโครงสร้างองค์กร คือหลายๆรุ่นเนี่ยปรับเลื่อนมานะครับ กว่าจะได้ทำตลาด กว่าจะลงล็อกต่างๆอะไรตรงนี้ครับ เพราะว่าเขามีงานหลังบ้านที่ต้องดำเนินการอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็ให้โอกาสกันเนาะ อ๋อ ย้ำกันตรงนี้อีกทีหนึ่งเรื่องของโรงงานนะครับ เผื่อใครไม่ทราบนะครับ โรงงานของนิสสันไม่ได้ปิดนะครับ เขาแค่ย้ายลายผลิตหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในโรงงานหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงงานเก่าที่สุดสร้างมาตั้งแต่ก่อตั้งนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนี่แหละครับ เดี๋ยวแต่ยุคนู้นเลยตั้งแต่ยังเป็นสยามกลการด้วย ย้ายมาเป็นย้ายเอามารวมกับลายที่สองนะครับ ก็คือเพื่อลดกำลังการผลิต พวกเครื่องจักรที่ใช้สำหรับการผลิตเนี่ยครับ ย้ายเอามารวมกับ ย้ายเอามารวมกับลายลายการผลิตที่สอง เพื่อลดจำนวนคน ลดปริมาณต่างๆ ลดรวมถึงลดปริมาณการผลิตด้วย เพื่อให้สอดคล้องกับยอดขายในปัจจุบัน แล้วก็ทำให้บริษัทมีกำไร แล้วก็ยังสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับ ไม่ใช่เราจะมาขายรถแล้วขาดทุนอะไรแบบนั้นไม่ใช่ ตอนนี้อยู่ในช่วงของตอนนี้อยู่ในช่วงของการปรับโครงสร้างนะครับ แล้วก็เตรียมสำหรับเรื่องมาตรฐานไอเสียยูโรหก ซึ่งได้ยินข่าวมาว่าจะเลื่อนออกไป จากเดิมเนี่ยครับ จะอยู่ประมาณปีหน้าแล้ว แต่ตอนนี้เปลี่ยน น่าจะขยับไปอีก สองถึงสาม ปี จะอยู่ประมาณปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวรอความชัดเจนในการประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าเลื่อนยูโรหก ออกไป pickup ย่อมได้รับผลกระทบเต็มๆ แน่ๆ นะครับ แผนการต่างๆอะไรก็ก็ต้องมีการปรับเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานไอเสีย เพราะไม่เช่นนั้นจะขายไม่ได้นะครับ อ่าเล่าสู่กันฟังแบบนี้ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้านาวาร่าโฉมใหม่จะโผล่มาเมื่อไหร่นะครับ แต่ถ้าพอใจกับตัวโฉมปัจจุบัน เงินไม่ใช่ปัญหาก็ซื้อได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าเล่น ออปชันต่างๆอะไรก็ใส่มาให้ค่อนข้างเยอะ การขับขี่อะไรก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับอลองดู เสียเงินทั้งทีต้องมีความสุขครับ สวัสดีครับ